เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Parasite นะครับผม อี พี ที่เจ็ดนะครับ ซึ่งผมจะมาบอกว่าความจริงผมอัดไว้แล้วแหละ แต่ว่ามันมีเสียงพัดลม คือมันมีเสียงพัดลมเนี่ย คือแบบ คือตอนนั้นน่ะผมอัดประมาณตอนบ่าย ประมาณบ่ายสาม แล้วตอนนั้นผมก็แบบ คือพัดลมอ่ะที่ผมอัดอ่ะ คือพัดลมในห้องอัดอ่ะ คือแบบพัดลมคือแบบแค่เบอร์หนึ่งก็แบบโคตรแรงอ่ะ แล้วมันก็แบบเข้ามาแบบ แล้วมันก็มีเสียงลมมาอยู่ในคลิปอ่ะ แล้วก็เสียงนกเข้ามา แล้วก็เสียงลม ทำให้ผมตัดสินใจว่า เออ ไม่ลงดีกว่า เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะเข้าท่าสักเท่าไหร่ แล้วผมจะพาทุกคนไปดูฟุตเทจที่ผม เออสามารถเอามาให้คุณผู้ชมดูได้นะครับ ไปดูเลย
กระโจนมาเลยอ่ะ โอเค โอเค ซี่มาซี่ นี่แน่ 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 นี่ ตั้งห้า โอ้ คราฟได้แล้วนี่ ใช่ คราฟได้แล้ว แต่เราจะเอาอะไรล่ะ อืม นั่นสิ เป็นคำถามที่ดี เราจะเอาอันไหนก่อนดี Parasite ไซชิ สิบห้า Attack Damage เอ Parasite Axe เจ็ด Damage ก็แรงอยู่ และ Parasite Bow Parasite Bow สำคัญนะ ผมว่า โอเค ผมได้ธนูแล้ว อืมอืมอืมประเด็นคือ unlimit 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 คงตายแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห โดนไปกี่ดอกวะนะ ทำไมไม่ตายเลย ประเด็นคือแม่ง unlimit อะ แต่ว่ามันก็มีจำนวนใช้ yes แกน่ะ มานี่เลย มานี่เลย โอ้ diamond diamond Holy holy holy
โอเค พอดูเสร็จแล้วนะครับผม ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมได้ Parasite Bow เป็นที่เรียบร้อย แล้วมันก็จะ เอ่อ ง่ายต่อการฆ่าพวก Parasite มากๆ แต่ว่าต้องใช้ให้ประหยัดหน่อย เพราะว่าใช้แป๊บเดียวมันจะพังแล้ว ตอนนี้ เราจะทำการล่า Parasite กัน โอเค ผมทำการจัดการสองตัวนั้นซะ Mutant กับ Walker ผมคงไม่โง่ไปหาไอตัวยิงตัว mini shooter นั่นหรอกนะ เฮ้ย โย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 โอ้โหยิงโดนหลายดอกอยู่ โอ้โหอืมโคตรแม่นอะใส่ เอาอ้าวใส่เอออืมโอ้โหอือฮึอุ้ยอุ้ยมันยิงขึ้นด้านบนได้ โอ้โห โอ้ โกงเกิน ลงด้านล่าง โอ้ ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหมทุกคน แกะติดเชื้อยักษ์ ไปเล่นกับมันทำไมวะเนี่ย เฮ้ย อ้อ รัวเลยนะ เออเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยให้ เฮ้ย เราได้นี้มาแล้ว มันคือเรื่องแสง เออนั่นแหละตีนเข้าไป เออ เริ่มกำหมัดแล้วนะ ไปไหนแล้วนะ ที่เหลือก็มีแค่เกาะ เดี๋ยวนะ อ่ะสรุปเกาะผมยังอยู่เหรอ ช่างมาเถอะเดี๋ยวผมขอซ่อมแป๊บหนึ่งอ่าได้ชุดใหม่ อ่าส่วนกางเกงก็น่าจะใกล้พังแล้ว เรามีเหล็กเท่าไหร่ มีเหล็กสิบสามอัน บวกกับเมื่อกี้ก็เป็นนี่ ครับบักเก็ตมาสองอัน และ เมื่อกี้ ไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งมา ตอนนี้กำลัง ส่องหอคอย ผมได้ไปเจอลาวา โย่ เราแค่มาตักลาวาน่ะ นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค let's go let's go let's go ผมมีแผนละผมมีแผนละ มีแผนละแผนอย่างดิบดีเลย เกมมันไปแล้ว โห เอ้ย อ่า ว่า เดี๋ยว เออ คิด จะพังบ้านกู โอ้ อืม ไม่น่าเลยว่ะเออ ว่าแล้วโรเตอร์ แผนกู้คืนเอา แผนกู้คืนของครั้งที่สองเริ่มขึ้น ไม่ใช่ครั้งที่สองอะ หลายรอบอะ เอ้ย ออกไป แล้วก็ถังลาวายกัน อยู่ไหน ไม่เจอหาย That is the moment that he knew he fucked up มีอะไรอีกไหม โอ้ถังลาวา อยู่ไหนวะ โอ้ไม่ตลกนะอ้า เครู้แล้วอยู่ที่ใคร อยู่ที่นี่ โอเค อ่ะ ขอเก็บขอเก็บ มันเป็นความคิดที่แย่มาก แหลก โคตรเลย เออ บ้านผม บ้านผม ปิดตรงนี้แหละ เออ ผมจะต้องทำอะไรฆ่าเวลา จนกว่าฝนจะหยุดตก เฮ้ยแต่ตัวบินมันก็เริ่มบินต่ำลงแล้วนะ ไม่มีอะไรมากผมเหลือแค่หนึ่งหัวใจผมต้อง ห้ามตก ห้ามตกตายเด็ดขาด That was close. ค่อยๆ ค่อยๆ เดี๋ยวนะ Oh, wow, I can't believe that. ทุกคนไม่น่าเชื่อ ผมมีพาราไซโออีกอันหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า ผมสามารถ craft Parasite ทูอีกอันหนึ่งได้แล้ว What should we craft? I think I better craft Parasite Saishi and we will uh, craft Parasite Pickaxe later. Alright, we got new tool, Parasite Saishi. Wow, and when we do this, it will give us speed. Wow, that's amazing. เออ Ooh, diamond. I love diamonds. Thank you. เออเอาทำไมติดพิษอ่ะอ่า We got some block. Alright, where is the monster that tried to kill us? Where are they? Oh, there's in the cave. Hello, hi. โอ้โห มีตัวเขียวอยู่ข้างล่างด้วย Hello, should we uh should we say hello with this? With this thing? You just watch, my friend. อันนี้แน่ๆ Creeper. Come on, little. Whoa, holy shit. Holy shit, it shoot to me. There is the mutant. Hello, say hi with this. Say hi with this. A burn new mutant. Uh, I love this trick. ไม่รู้นะว่าตอนนี้จะกลายเป็นช่องไทยหรือว่าช่องอังกฤษไปแล้วเนี่ย Where are you guys? Alright, who is kill me? ถังลาวากูอยู่ไหน มีกี่ตัวด้วย Good job Good job Good job เมื่อกี้ตายแบบ slow motion มาก โอ้โห please don't drop โอ้โห โอ้ คือแหลกมากอะแหลกจนแบบ อ้า ได้โปรด อย่าปล่อยอะไรที่มัน เป็นตัวปัญหาเข้าใจ ถังลาวา drop อะไร นี่ ก็ drop อย่างนี้มานะ Parasite ถูกมา สองอันคือไซชิกาโบ ผมก็ไม่นึกว่ามันจะเร็วอย่างนี้ เอามาโชว์หน่อย เอามาโชว์หน่อย มีของดีต้องเอามาโชว์หน่อย นี่นี่นี่ไซชิกาโบ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย